สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาฝากถึงคนที่เข้าประเทศไทยโดยผ่านด่านธรรมชาตินะครับ ไอตอนแรกเลยนะว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งอะที่มัน มาจากโรงแรม ที่พม่ามันผ่านด่านธรรมชาติเข้ามา มึงใช้สามัญสำนึกอะไรมึงมีจิตสำนึกไหม มึงเคยนึกถึงคนอื่นไหม แม่งเห็นแก่ตัว ไหนกูจะเจอหน้ามึงทีนะไอ้เหี้ยนี่ มึงทำให้อีกหลายๆคนต้องเดือดร้อน หลายๆบริษัทต้องปิดตัวเว้ย อย่างพวกบริษัทการขนส่งอย่างเงี้ยจะต้องเตรียมตัวเพื่อรับนักท่องเที่ยวในประเทศ มันยังละอายกันอยู่ไหมวะ กูถามจริงกูไม่เข้าใจ มึงต้องการอะไรวะ กูงงเนี่ย ไอ้ที่มันจะดีอยู่แล้วมึงก็ทำให้มันแย่ลงเนาะมึงเป็นเหี้ยอะไรนักหนาวะ ไอ้ผู้หญิงเหี้ยเนี่ยสลิมหรือเปล่าไอ้เจอนะ จะตบหน้าหันแม่งทีเหี้ยนี่ ลากเข้าซ่องแม่ง ให้เป็นโสเภณี ทำให้คนอีกหลายคนต้องเดือดร้อนเว้ย ไอ้คนแบบเนี้ย กูไม่รู้จะหาอะไรมา สรรหาว่ามาด่าอีเหี้ยนี่เธอ คือแม่งแบบสันดานก็เหี้ยแล้ว เออถ้ามึงมามึงก็ควรกักตัวสิบสี่วันป่ะ มึงลักลอบผ่านด่านธรรมชาติเข้ามา เป็นอะไรมากปะเนี่ย พวกเนี้ย มาถึงแล้วก็ ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่กันเถอะ เจอหลายครั้งแล้วไอ้สัตว์ เดี๋ยวเจอหน้าพ่อแม่งนะไอ้เหี้ยนี่อีมารศาสนาอีดอกทองไอ้ อย่าให้กูเจอหน้ามึงนะมึงตายไอ้สัตว์ แล้วมึงมาแถวแถวบางนาด้วยไปแถวไหนไม่ไปเสือกมาบางนา เสลอไปในหน้าด้านว่ะ งั้นรัฐบาลก็ช่วยจัดการให้มันดีขึ้นหน่อยนะ เปลี่ยนรัฐบาลได้แล้ว ไอทีพรมแดนธรรมชาติแม่งไอ้เหี้ยควรจะป้องกันอย่างดี ไม่เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปเปลี่ยนที่วางอะไรสัตว์ปัญญาอ่อน ทีเอามากันม็อบนะ กันซะใหญ่โตมโหฬารเลย ที่ด่านธรรมชาติ คนที่จะลักลอบเข้ามานี่ ใช้อะไรไม่รู้ ประหยัดเหลือเกินไอ้เหี้ยนี่ หน้าด้านสิ้นดี สเลยอยู่ต่อนะกูจะสตันหน้ามึงให้หมดเลยไอ้สัตว์ นายกกูก็ไม่กลัวไอ้เหี้ย ฝากไปด้วยนะ คนที่จะลักลอบเข้าไทยผ่านหนังธรรมชาติเนี่ย คนที่จะเสลอเข้าไทยโดยไม่กักตัวเนี่ย ระวังไว้เถอะ อย่าให้กูต้องเห็นหน้ามึงไอ้เหี้ยนี่ มึงตายไอ้สัตว์ บ๊ายบาย ผมเข้าใจว่าคุณจะมาอ้างว่าเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่ว่าสิทธิเสรีภาพก็ควรมาคู่กับความถูกต้องเว้ย ไม่ใช่คุณจะหน้าด้านไปเที่ยวไหนก็ได้โดยไม่กักตัว สิบสี่ วัน แม่งแพร่เชื้อให้คนในประเทศชัดๆอิสเนียบนี่ ผมจะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งนะ ผู้หญิงคุณที่เสลอมากรุงเทพโดยไม่กักตัวเนี่ย ทำไมคุณเหมือนแมงกะพรุนจังเลยอ่ะ ผมไม่เข้าใจ